โอเค สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะ กับรายการซีออนไลน์นะ เมื่อกี้ <coughs> รู้สึกว่า fail มา 2-3 รอบ พูดผิดนั่นแหละกำ โอเค คือวันนี้เรามาเล่นเวอร์ชัน 13w41b ล่าสุดนะครับ แก้บั๊กอะไรเรียบร้อย แล้วไม่เป็นไรเนี่ย เปิดเสียงดังเกิน <laughs> command block เต็มเลย อย่าสงสัยว่าทำอะไร คือนั่งศึกษาพวก คำสั่งใหม่อยู่ อย่างเช่นอย่างนี้ โอ้ยกำ อ้าว แล้วเมื่อกี้เราปรับทำไมมันไม่ save ไว้ โอเค มันก็เป็นแบบเนี้ย จบ โอ้ยกระตุกเลย <laughs> อ่ะ เรามาดูโค้ดอันพวกนี้ก่อนนะครับ อ่ะ อันนี้เราต้องมีเราต้องไปค้นหาโค้ดมาจากเว็บอะไรวะ minecraftwiki.net นะครับ อ่ะ ก็เขียนไปเลย search ไปเลยว่า nbt tag อะไรช้าง format เลย โอ้ เขียนไปเถอะ เนี่ย มันก็ได้มีโค้ด drop item title id time 1 data 2 for earth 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 entity 40 ทีนี่คือ ตัวอะไรตายวะ Enderman ตายเนี่ย เคทำไงให้มันอยู่นิ่งเนี่ย ไม่ตายวะ ไม่โดนกำ เฮ้ย อุ้ย เพ่อย่าเล่นนี้ดิ อ่ะ อ๋อ ลืม คือมันเป็นพอสโซนะ เป็นดินอันนั้นแหละ เฮ้ย อย่าหลอน อย่าหลอน วาย เห็นแล้วโคตรน่ากลัวเลยไม่ได้เจอนานพวก วู้ อ้าว โอ้ขี้เกียจไปเล่นมัน นี่ summon กำ Enderman ไม่ใช่ เขียนผิดเลย แน่ Enderman โอ้ย คือตอนนี้ผมงงแค่คำสั่ง tellraw แค่นั้นแหละ นี่แท็ก <coughs> เทค ขี่อะไรดีวะ เขียน Minecraft ซะงั้น Minecraft Variable โอเค อันนี้มันก็ไม่หนีแล้วนะตามนี้ ไม่ได้เล่นกับมันนานนะนี่เขาบอกให้ ตั้งแต่เล่น Galacticraft มาคือเราใส่ command อะไรไว้ดู mob spawn เป็น false ไว้ มันก็เลยไม่ spawn ออกมาไง เอ้ย วู้ ตายยากจังเลย จบ อ้าว ตายแล้วมัน warp ไปไหนวะ กวนละ นี่ เราต้อง spawn ไว้ตรงนี้ <laughs> โอเค อันนี้ก็หนีไม่ได้แล้วนะอ่ะ เอือแล้วรถก็พัง เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เราใส่ tag อันนี้ไว้ดีกว่า อะไรวะ invulnerable จำไม่ได้วะเฮ้ย เปิด save พอดีเรา save เว็บไว้ คือใครก็ได้ส่งคลิปอะไรว่าสอนเกี่ยวกับคำสั่งนี้มาให้ที คำสั่งอะไรวะ tellraw นี่นะครับอ่ะ @p 555อะไรก็ว่าไป เนี่ย คืองงกันเนี่ย แล้ว JSON message นี้ คือลองแล้วมันอยู่ไหนวะ อยู่ไหน อยู่นี่ อยู่ไหน อยู่ เอ้า เมื่อกี้เก็บมาไหน เอ้า save ไว้ <coughs> คือเราได้แต่อันนี้ของลุงเซิร์ชเขา มันเป็นคำสั่งที่แบบชวนปวดหัวมาก คือแบบตอนนี้ยังงงมากเลยไอ้คำสั่งเนี่ย อย่างเช่นเนี่ย อันนี้คือเป็น Jetpack Power ไปก๊อปลุงเข้ามา คลิกปุ๊บมันก็จะมีอันนี้ อันนี้พอรู้ อ้าว คลิกดิ เฮ้ย ว้า อุ้ย ดีดีดี ลืมไป command block มันทนระเบิดนะ อู้ รอดไปกู ฮ่า กำ Jetpack Power ทำซะเสียเลย คือใครก็ได้สอนให้ดี <laughs> ไม่ค่อยรู้นะพวกนี้ คือไปดูคลิปคนอื่นมาแล้วแม่งก็งง อะไรวะ ไปดู ส่วนใหญ่ดูคลิปฝรั่งทั้งนั้นอ่ะ ไม่เคยดูคลิปคนไทยอ่ะ ดูก็อย่างเดียวของพี่ลูวี่แค่นั้นแหละ จบ คือเราต้องการคนที่แบบยังไงอะ คือแบบรีวิวแบบเก่งอะไรเงี้ย อย่างเช่นพี่แดกพี่รีวิวลูวี่อะไรเงี้ย ใครวะในที่เล่นมาครับ ไม่รู้จำไม่ได้ <coughs> แต่เห็นแต่พี่รีวิว ช่างเถอะ นานๆทีที่ไม่เคยเปิดฟังเลยไอ้พวกเนี้ย ปล่อยไปเถอะ เป็น feeling ส่วนนี้ก็ซอมบี้โอกาส <laughs> ทำเล่น ทำมั่วเนี่ย แหม นี่ทำ Galacticraft ฉบับ Minecraft เลย <laughs> เฮ้ย เดี๋ยว น่าทำ map อะไรสักอย่างดีเนาะ จะให้มัน drop ไงวะ ลืม ขอดู tag ก่อนครับ tag มันอะไรวะ ม็อบ อ๋อ Active Effect ของอะไร tag list อ๋อ โอเค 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 พอได้สักครู่หนึ่งครับ Equipment เดี๋ยวก่อน มันใส่ไงต่อ พออันนี้เสร็จ โอ้ย ยาวนับคำสั่ง แล้วก็อะไรวะ Active Effect คือถ้าใครมีความรู้เรื่องไอ้คำสั่ง tellraw นั่นนะส่งคลิปมาก็ได้ ส่งคลิปทาง YouTube หรือ Facebook ผมก็ได้ คืออยากศึกษามากตอนนี้ คือ 1.7 รู้สึกว่ามันใกล้จะมาแล้ว วันนี้วันที่เท่าไหร่วะ 16 ตุลา คงมาเร็วๆนี้แหละ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน นี่มันเขียนไงวะ เฮ้ย ลืม อ๋อ อันนี้ tag list ก็ต้องใช้นี้ งงตายเลยอะ แล้วก็ตามนี้ อะไรวะ ยุง เจ็บ เฮ้ย นี่แท็กอะไรเนี่ย compound ID 10 ได้ไหม particle effect อะ มี decade เราไม่ใส่ duration มันอะ คือช่วงนี้เป็นช่วงศึกษา พอดีไม่มีอะไรทำ คือตอนนี้ทำมอดก็ขี้เกียจทำแล้ว คือพอได้โปรแกรมมาใหม่ก็อยากทำไง แบบ feature อะไรมันเจ๋งกว่านี้อ่ะ อ่ะ โอเค เอ๊ะ เราใส่เอฟเฟกต์อะไรวะ ไปไว้วะ เดี๋ยว อ๋อ เอฟเฟกต์ 10 เป็น regen ใส่1ไว้แล้วกัน เอาสักประมาณ 25 โอเค ได้แล้ว ทำ Zombie โอกาสชนิดพิเศษ กำ แล้วให้มัน drop ของ เอาไว้ทีหลังครับ อ่ะ โอเค อ๋อ เราใส่ผิด มันเป็นรองเท้า กำ drop แชง นี่แท็กอะไรเนี่ย tag list เหมือนกัน โอเค ก็ว่างๆ ใครก็ได้มาสอนเอแน่นะคำสั่ง อ้าวหาย tellraw นี่นับ อ่ะ นอกนั้นได้หมดละ test for block ได้ test for ได้ test for block มันก็แค่เช็คบล็อกอะ ตอนนี้เราลืมเรื่อง scoreboard ไปเฉยเลย อันนี้อะไรวะ อ๋อ เอามาทำไมวะ มิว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  นี่อะไรเราเนี่ย อ๋อ เออ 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 เฮ้ย เดี๋ยว มันนึกถึงนกเอี้ยงกับควายเลย จะบ้าเลย อันนี้มันไก่ นี่มันไก่กับวัว ไอเพ่ ความจริงอะจิ้มรอบเดียวก็ตายแล้ว เราใส่เลือดไว้แค่เท่าไหร่วะ อันนี้ไม่รู้ อ๋อ นี่ไง Active Effect เอาหาย ตุ่ม เราไม่ได้ใส่อันนี้ไว้ไง นี่เฮ้อ มันเพิ่งมาได้ ได้ป่าวะ มีป่ะ เอฟเฟกต์ ไม่มีกำ เดี๋ยวค่อยเขียนใหม่เอาทีหลัง โอเค จบ เพียงเท่านี้แล้วคือเรามาทำไอ้ซอมบี้อวกาศเราเรื่อยๆอ้าวอะไรวะ อ๋อ เราอันนี้ กำ เฮ้ย อยู่บ้านไม่ต้องรีบพิมพ์กันได้ <laughs> เอาสีอะไรดีวะที่คิดว่ามันจะเหมือนใน Galacticraft 953 Equipment เอามันอันไหนวะ เฮ้ย อันนี้มั้ง อันนี้เอาพอความรู้พอจำได้นะเนี่ย โอเค จริงๆ ทำไมมันไม่จางวะเมื่อกี้ยังจางเลย พี่ไม่เห็นหน้าครับ นี่ไง <laughs> ซอมบี้อวกาศ เอ้ย อย่างนี้มันก็เจ๋งดีเนาะ <laughs> ได้บล็อกใหม่มาก็อย่างเงี้ยแหละ โอเค จบเพียงเท่านี้นะป่ะ ก็ขอบอกกันเลยไอ้คำสั่ง tellraw เนี่ย สอนให้หน่อยเถอะ ไม่รู้ งานนี้มีขอให้สอนบ้างละ ปกติไม่เคยขอ ก็ตามนั้น แต่ถ้าได้ก่อนก็ไม่ต้องก็ได้มั้ง โอเค จบครับ คิดว่ามันไม่คงไม่เป็นไรมั้ง รู้สึกว่ามันถ้าจะท้องอืดนะครับ โอเค เดี๋ยวหายารักษาให้กินข้าวแป๊บ อร่อย หายารักษาให้ คือรักษาละ หายไปเลยนะ หายไปเลยนะ นะ อ้วนตุ้ยหนุ่ยงั้นน่ารักดี จบ <laughs> โอเค จบจริงๆแล้วนะครับ อ่ะ บาย